ครับ ที่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับมาด้านหลังนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็คือนี่ครับตัววัดนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ระดับคือกันนะครับ บนขีดล่างนะครับ ตัวนี้มันเอียงมันก็เลยเกินนะครับเพราะเป็นยังครับเพราะว่า
ครับผมเขาวัดมาแล้วล่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับแนะนำให้ใส่น้ำมัน ยู ดี ที ของคูโบต้านะครับ เพราะว่าเขาจะออกแบบมาใส่กันกับพวกเกียร์พวกไฮดรอลิกนะครับสำหรับน้ำมัน ยู ดี ที นะครับแต่จุดท้ายจุดเติมแต่ก็มีคือกันนะครับจะมีกรองนะครับจะมีกรองอยู่ด้านหน้านะครับ มีลูกค้ามีอะไรสงสัยไหมครับสอบถามเพิ่มเติมครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ
โอ้มันดียี่สิบเนี่ยนะทะเบียน
มีคิดแต่ว่าใส่อะ
ไอ้นั่นเด้หนึ่งจุดแปดเนี่ย
หนึ่งศูนย์แปด
แล้วเนี่ยพอ หนึ่งศูนย์ได้ไหม
ครับ